สวัสดีครับ พบกับผมครับ เช่นเคยครับ เช้าเช้าครับ ก็ภารกิจยามเช้าครับผม นะกลับจากตลาดไปตลาดเรียบร้อยครับ เราก็มานั่งเรือลงเรือกันครับ เนี่ยฮะ วันนี้เราก็จะมาดู มากู้รอบครับ รอบดักกุ้งครับ ที่เราได้ดักไว้มาตอนกลางวันเมื่อวานนะฮะ ตอนกลางวันเมื่อวานนะครับ เราก็จะมาดูผลงานกันว่า มาตามดูกันครับ ว่าเราจะได้กุ้งเยอะไหมฮะ นี่ก็ เราก็มาถึงนี่ฮะ ที่ดักกุ้งแล้วนะฮะ รอบนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้กุ้งไหมครับ จะมีติดไหมครับเนี่ยฮะ ไกลๆเลยครับ เงียบครับ มีไม่กี่ตัวครับเนี่ย ติดไม่กี่ตัว เนี่ยบางตัวครับ ไปต่อครับ ถึงแล้วครับเนี่ย ที่สองครับ นะฮะพอมีตัวครับ เดี๋ยวเรามาเทพร้อมค่อยมาเทดูฮะ ครับ นู่นครับ อยู่นู่นครับ ดักใกล้ๆกันเลยครับเนี่ย นี่ฮะ ติดครับแต่ติดไม่เยอะครับ นี่ฮะ ครับ ไปต่อครับ ต้องอ้อมหน่อยครับ ตรงนี้ต้องอ้อมนะครับต่อกิ่งไม้ครับต้นไม้ใหญ่ล้มครับ อยู่นู่นครับ นอนครับ มา นี่ฮะ ปึ๊บ นี่ครับ เสียงนำมาก่อนนะครับนี่ครับ ปากแก้มช้ำด้วยครับ ครับ ไปต่อครับ นะฮะ อยู่โน่นครับ นี่ครับถึงแล้วครับผม ติดไหมครับ นี่ครับโอ้โหใบนี้ ปากแก้มช้ำเยอะครับนี่ฮะโอ้โหนี่ฮะ นี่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  นี่ฮะ นี่ครับปากแก้มช้ำเยอะใบสุดท้ายครับ ใบสุดท้ายครับ อืม ครับ กิ่งไม้เพิ่งร่วงหักมาเมื่อเมื่อคืนแน่นอนเลยครับเนี่ย นะ คอลำบากเลยครับ ใบสุดท้ายครับ นี่ฮะ ใบนี้เงียบกริบเลยครับ นี่ฮะ ใบนี้ครับทำเองครับ คือมันชำรุดหมดแล้วฮะ นี่ครับแล้วก็แปลงเอาครับ ส่วนใบใบพวกนี้ครับ ซื้อมาครับสำเร็จมาเลยครับใบละแปดสิบบาทครับผมเนี่ยฮะ ใบละแปดสิบบาท ครับ เนี่ยฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ จะมาเท มาดูกุ้งนะครับเรามาเทรวมใส่ถังนะครับ เราจะได้เยอะขนาดไหนครับ ครับ ยากนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็มาดูกันครับ มาดูมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ อาจจะมองไม่ชัดนะครับแต่เราเทมาแล้วก็จะ ขึ้นนะครับนะ เคาะให้หมดนะครับ นะฮะดูหมดยังครับ นี่ฮะ ปลาแก้มช้ำครับเยอะ ไปต่อไปครับนี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ใกล้ๆครับ อืม มือเดียวครับลำบากเลยครับมือเดียว ยังมีเหลือนะครับเนี่ย ใบสุดท้ายแล้วครับ เพราะใบใบที่เราทำเอง ใบมันเก่าครับ ไม่เข้าครับ ใบนี้ก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับ ตัวใหญ่ครับ โอเคครับหมดครับ ครบทุกใบแล้วครับ ครับ ผูกเรือกันครับ นี่ ครับ ของไว้นี่แหละครับเดี๋ยวตอนเที่ยงเที่ยงครับ ครับ เราจะมาดักกันอีกรอบครับ มาลุ้นตอนเช้าพรุ่งนี้กันครับ นี่ครับ ครับมาดูผลงานครับนี่ครับ นี่ครับตัวใหญ่อยู่นะฮะ นี่ครับ มีปลาแก้มช้ำมาด้วยครับนี่ครับกุ้ง นี่ฮะ ตัวเล็กตัวใหญ่ครับ ใช้ได้ครับวันนี้ครับ ก็ ถือว่าโอเคครับ ถ้าบ้าน บ้านเราเองครับบ้านผมกับบ้านเกิดเองก็หาลำบากครับหายากครับกุ้ง แห้งแล้งครับ เนี่ย ความโชคดีของ ภาคกลางครับเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ครับ เป็นที่ราบลุ่มครับเนี่ย ถึงแม้ว่าปีนี้มันจะ แล้งไปนะครับ น้ำในคลองนี้แห้งแห้งแห้งไปสองเที่ยวนะครับปีนี้ครับเนี่ยเห็นน้ำเยอะขนาดนี้ครับ ก็คือแห้งไปสองเที่ยวแล้วนะครับครับ ครับ ไปครับผมเรากลับบ้านกันครับเดี๋ยวเที่ยงเที่ยง เราจะมา ดักกุ้งครับมาดักกุ้งกันต่อครับ แล้วกลับ เนี่ย ครับโอ้ เนี่ย ไปนี่กันครับ ไม่หายครับ ไม่น่าหายนะ ครับ เนี่ย ดูบรรยากาศครับ เนี่ย ครับ ก็ เรียบร้อยครับวันนี้ ปลาไม่เยอะครับกุ้งก็ พอได้ แต่ก็ เหนื่อย ครับหอบ ก็พอได้ครับแต่ว่ามันได้ไม่เยอะ จริงๆมันก็ช่วงนี้จะไม่ใช่หน้าที่เราดักกุ้งกันนะครับ พอหลังจากปีใหม่ช่วงช่วง ช่วงนั้นนะฮะมกรากุมภาเนี่ยฮะ น้ำ น้ำน้ำจะ ยุบลงกว่านี้หน่อยครับเพราะว่าเขาจะเริ่มทำนากันครับ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นการเกี่ยว ข้าวเหลืองนะฮะก็เขาก็จะเกี่ยวรอบสุดท้ายครับ ก็ ทำรอบสุดท้ายรอบนี้ก็หยุดพักก่อนครับ เพราะกลัวว่าน้ำจะท่วม ทุ่งบริเวณนี้ครับเนี่ย ถ้าท่วมครับทุ่งบริเวณนี้ครับ เนี่ยฮะ ที่เห็นเนี่ย เราก็สามารถลงขายได้หมดนะครับ ยกเรือ นะยกเรือจากฝั่งนี้ครับข้าม ข้ามมาลงข่ายกันนะครับ เนี่ย เนี่ยฮะ ยานพาหนะมาครับนะครับคู่ใจครับ ก็ให้ดูบรรยากาศครับสวยๆครับ วันนี้ก็สายแล้วครับ แปดโมงกว่าแล้วครับมาตั้งแต่หกโมงเช้าครับ ก็ ย้ายข่ายย้ายอะไรด้วยนะครับปลาปลาไม่ค่อยติดวันนี้ ครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับก็ สวัสดี สวัสดีครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ครับแล้วก็ ช่อง YouTube ผมสามารถติดตามได้นะครับคือผมจะแชร์ลงใน เฟซ ชื่อ ฉันคนอีสานใต้นะครับก็ อย่าลืมให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับผมก็ยัง ยังมีน้อยอยู่นะครับก็ ครับอย่างนั้นก็แค่นี้แหละครับขอบคุณมากครับผมที่ติดตามครับอาจจะรำคาญอาจจะ นิดนึงครับเพราะเราก็ มือใหม่นะครับแล้วก็อาจจะ พูด ไม่ไม่ชำนาญไม่คล่องเหมือน ที่เขานั่นกันนะครับแล้วก็ ขอจบเพียงเท่านี้จริงๆครับลาแล้วครับ ครับผมจบแล้วครับจบแล้วครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผม